ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น เนื้อหาในเรื่องของกฎของปาสคาลนะคะกฎของปาสคาลนะคะ จะมีใจความ ที่เกี่ยวข้องกับความดันที่เกิดขึ้นนะคะจะเปรียบเทียบกับ การหาความดันในเรื่องของหลอดแก้วรูปตัวยูนะคะก่อนหน้านี้ที่พวกเราเรียนหลอดแก้วรูปตัวยูจะเป็นลักษณะของความดันที่เกิดจากท่อสองชนิดนะคะผู้ผิดท่อชนิดเดียวนะคะ ที่ พิจารณานะคะคล้ายๆหรือเสมือนว่ามันมีท่ออยู่สองท่อและเป็นลักษณะของท่อปลายเปิดแต่ในส่วนของกฎของปาสคาลนะคะจะเป็นลักษณะของท่อปลายปิดทั้งสองด้าน จะเป็นท่อปลายปิดหรือระบบปิดทั้งสองด้านนะคะกฎของปาสคาลจะบอกไว้ว่านะคะ ความดันที่กระทำนะคะต่อส่วนใดส่วนหนึ่งของของไหลที่อยู่ในระบบปิดนะคะที่อยู่ในระบบปิด มันจะถูกส่งผ่านไปยังทุกส่วนของของไหล รวมไปถึงนะคะทุกส่วนของของไหลรวมไปถึงภาชนะหรือว่าผิวผนังของภาชนะด้วยนะคะทุกๆจุด ภายใน ระบบปิด เมื่อเราเพิ่มความดันเข้าไปนะคะ ความดันที่เพิ่มเข้าไป ในภาชนะจะถูกเพิ่มในทุกๆจุดนะคะสมการ กฎของปาสคาลคล้ายกันกับหลอดแก้วรูปตัวยูก็คือความดันที่ด้านซ้ายนะคะ จะมีค่าเท่ากับความดัน ด้านขวา พิจารณาเหมือนกันเลยนะคะซ้ายและขวาเท่ากัน โดยนะคะลักษณะกฎของปาสคาล จะเป็นลักษณะของท่อปลายปิด ที่มีพื้นที่หน้าตัด ไม่เท่ากันนะคะพื้นที่หน้าตัดไม่เท่ากันถ้าพวกเราจำได้เนื้อหาก่อนหน้านี้ที่ครูสอนนะคะความดันจะสามารถหาได้จากสมการ P เท่ากับ F ส่วน A ความดันหาได้จากแรงดันส่วนด้วยพื้นที่ นะคะแต่ในเรื่องกฎของปาสคาลนะคะมันจะมีลักษณะของลูกสูบเล็กและก็ลูกสูบใหญ่นะคะซึ่งลูกสูบเล็กนะคะจริงๆสมการมันคืออันเดียวกันนะ P เท่ากับ F ส่วน A ความดันที่ลูกสูบเล็ก จะมีค่าเท่ากับความดันที่ลูกสูบใหญ่นะคะแต่สัญลักษณ์เขาให้เขียนต่างกันนะคะกฎของปาสคาลจะเป็น ลักษณะของเครื่องอัดไฮดรอลิกค่ะ เป็นลักษณะของเครื่องอัดไฮดรอลิก เครื่องอัดไฮดรอลิกคืออะไรนะคะ เครื่องอัดไฮดรอลิกนี้นะคะ จะใช้สำหรับการผ่อนแรง หรือการที่เราออกแรงมากๆ เอ้ยพูดผิด การที่เราออกแรงน้อยเพื่อให้ได้แรงมากนะคะ ออกแรงน้อยเพื่อให้ได้แรงมาก ก็คือการผ่อนแรงถูกต้องไหมคะ เราจะออกแรงเยอะไปทำไม ถ้ามันมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยให้เราลดแรงลงนะคะ เช่นออกแรงหนึ่งร้อยนิวตันเพื่อยกวัตถุที่มีขนาดหรือว่ามีน้ำหนักมากๆ ยกรถอย่างเงี้ย ยกรถยนต์ รถมอไซค์ หรือว่ายกวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ เราก็จะใช้ ทฤษฎีนะคะ ในเรื่องของกฎของปาสคาลนะคะ ก็คือเป็นระบบปิดที่ออกแรงน้อย แต่ได้แรงมากนะคะ สมการของเราก็จะเป็นดังนี้นะคะ ความดันที่ลูกสูบเล็ก หรือว่าความดันที่ท่อด้านซ้ายจะมีค่าเท่ากับความดันที่ลูกสูบใหญ่ โดยเราให้สมการว่านะคะ F F ของเราคือแรงที่กดลงลูกสูบเล็กนะคะ F คือแรงที่กดลงลูกสูบเล็กนะคะ ต่อพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดที่มีท่อหรือว่าพื้นที่เล็กกว่า เราก็จะให้สัญลักษณ์เป็น A เล็ก นะคะ จะสามารถยกวัตถุ ที่มีน้ำหนักมากนะคะ จะให้สัญลักษณ์เป็นตัว W น้ำหนักที่ยกได้ส่วนด้วยพื้นที่ ของท่อ หรือว่า ลูกสูบที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ สัญลักษณ์ตัวแปรนะคะ W ก็คือน้ำหนักที่ยกได้ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ น้ำหนักก็คือแรงนะคะ แล้วก็ F คือแรงกดที่ลูกสูบเล็กก็มีหน่วยเป็นนิวตันเช่นเดียวกัน พื้นที่ A นะคะ พื้นที่จะเป็น A เล็กหรือ A ใหญ่ก็มีหน่วยเป็นตารางเมตรทั้งคู่ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกฎของปาสคาลนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมา การได้เปรียบเชิงกลก็คือ เวลาที่เราใช้ในเรื่องกฎของปาสคาลนะคะ เราจะต้องออกแรงน้อยเพื่อให้ได้แรงมากเหมือนที่ครูพูดไปนะคะ ซึ่งเราเรียกการผ่อนแรงนี้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการได้เปรียบเชิงกล การได้เปรียบเชิงกลเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือ เอ็ม เอ นะคะ สามารถหาได้จากสมการแรงที่ยก ส่วนด้วยแรงที่กดนะคะ แรงที่ยกส่วนด้วยแรงที่กด หรือมีค่าเท่ากับพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบใหญ่ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบเล็ก R ใหญ่กำลังสองส่วน R เล็กกำลังสองมาจากไหนนะคะ จริงๆก็คือมาจากพื้นที่นั่นแหละ พื้นที่วงกลมนะคะ หาได้จากสมการ พาย r กำลังสอง พอมันเป็นลูกสูบใหญ่อะเราก็ให้สัญลักษณ์มันเป็น พาย r ใหญ่กำลังสอง ลูกสูบเล็กเราก็ให้สัญลักษณ์เป็น พาย r เล็กกำลังสอง มันก็เลยเหลือสมการให้เราคำนวณเป็นแค่ r ใหญ่กำลังสองส่วนด้วย r เล็กกำลังสอง นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะคะ มีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำ เดี๋ยวครูจะพาทำข้อที่สิบสาม หนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ที่เหลือให้พวกเราไปลองทำ ให้พวกเราไปลองทำนะคะ จาก ชีตหรือว่าแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะคะ โอเค มาต่อกันที่แบบฝึกหัดนะคะกฎของปาสคาลข้อที่สิบสามนะคะครูจะพาทำแค่หนึ่งข้อนะ แบบฝึกหัดข้อที่สิบสามนะคะ เขาบอกว่าเครื่องอัดไฮดรอลิกนะคะจะมีขนาดพื้นที่หน้าตัดของกระบอกลูกสูบใหญ่หนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร นะคะและขนาดของพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบเล็ก สิบตารางเซนติเมตร เขาบอกว่าถ้าต้องการยกวัตถุมวล หนึ่งพัน กิโลกรัม จะต้องออกแรงที่ลูกสูบเล็กกี่นิวตันนะคะแล้วก็เขียนออกมาเลยว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกลูกสูบใหญ่แล้วก็ให้สัญลักษณ์เป็น A ใหญ่นะคะพื้นที่หน้าตัด หนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร พื้นที่หน้าตัดของกระบอกลูกสูบใหญ่นะ แล้วก็ขนาดของพื้นที่หน้าตัดกระบอกลูกสูบเล็กครูก็ให้สัญลักษณ์เป็น A เล็กนะคะก็คือสิบตารางเซนติเมตร เขาบอกว่าถ้าต้องการยกวัตถุมวล หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะให้เป็นมวลนะ มวล หนึ่งพัน กิโลกรัม จะต้องออกแรงที่ลูกสูบเล็กกี่นิวตันถามหา F นะคะ จากสมการนะคะสมการของกฎปาสกฎของปาสคาลนะคะแล้วก็พิจารณาตามภาพเลยด้านซ้าย มีพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบเล็กด้านขวาพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบใหญ่ นะคะแรงที่ยก นะคะแรงที่ยก ถ้าเป็นแรงมันจะต้องมีหน่วยเป็นนิวตันถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรามาก็คือให้มวล ยังไม่ได้ให้เป็นแรงนะคะซึ่งแรงหรือว่า W เราสามารถหาได้จาก เอ็ม จี มวลที่โจทย์ให้มาอย่าลืมไปคูณกับค่า G นะคะ อ่ะ โอเคไปดูสมการของเรานะคะจากสมการของกฎปาสคาลนะคะเราจะได้สมการว่า F ส่วนด้วย A เล็ก มีค่าเท่ากับ W ส่วนด้วย A ใหญ่ ข้อนี้นะคะจริงๆแล้วพื้นที่ พื้นที่เราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในหน่วยของตารางเมตรถูกต้องไหมคะ แต่บังเอิญว่าข้อนี้ สมการของเรานะคะมันไม่ได้คั่นด้วยเครื่องหมายบวกลบ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ในหน่วย ตารางเซนติเมตร ตารางมิลลิเมตรหรือว่าตารางเมตรใช้หน่วยไหนก็ได้นะคะแต่ต้องให้มันเหมือนกันทั้งคู่ถ้าเป็นตารางเซนติเมตรก็ใช้ตารางเซนติเมตรทั้งคู่ โอเคนะครูก็จะสามารถแทนค่าลงไปในสมการได้เลยนะคะ F คือสิ่งที่ครูอยากได้ พื้นที่หน้าตัด A เล็กคือสิบตารางเซนติเมตรนะคะครูก็แทนค่าลงไป W นะคะ W จริงๆเราจะต้องหาจากสมการ W เท่ากับ เอ็ม จี ส่วนด้วย A นะคะ เราจะต้องหาแบบนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือมวลค่ะ ให้มวลมา หนึ่งพัน กิโลกรัม อย่าลืมคูณกับค่า G นะคะ ถึงจะได้เป็นแรงหรือว่าน้ำหนักที่เราจะต้องแทนค่าในสมการนะคะ ส่วนด้วยพื้นที่ A พื้นที่ A ของครูมีค่าเป็น A ใหญ่นะ หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร เหลืออะไรอะที่เหลือก็คือขั้นตอนทางคณิตศาสตร์นะคะ อะไรตัดได้แล้วก็ตัด ตัดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคำตอบข้อนี้แรงที่กดลงนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นิวตันนะคะ หมายความว่าสำหรับโจทย์ข้อที่สิบสามนะคะ เราออกแรงไป หนึ่งพัน นิวตันค่ะ หนึ่งพัน นิวตัน เดี๋ยวนะ สักครู่ ออกแรงไป หนึ่งพัน นิวตัน เพื่อยกวัตถุนะคะ มวล หนึ่งพัน กิโล แต่น้ำหนักที่เราได้ก็คือ น้ำหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น ถูกต้องไหม หนึ่งหมื่น นิวตัน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ออกแรง หนึ่งพัน นิวตัน แต่ยกวัตถุได้มวล หนึ่งหมื่น นิวตัน คุ้มไหมคะ เราไม่จะต้อง เออเราไม่ต้องไปออกแรง หนึ่งหมื่น นิวตัน เพื่อยกรถ หนึ่งพัน กิโลกรัม หรือว่ายกมวล หนึ่งพัน กิโลกรัม แต่เราออกแรงแค่ หนึ่งพัน นิวตัน เพื่อยกวัตถุที่มีขนาด หนึ่งหมื่น นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการผ่อนแรงที่เกิดขึ้นจากเครื่องอัดไฮดรอลิก โอเคนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำข้อที่สิบสี่ แล้วก็ที่ข้อที่สิบห้านะคะ ในเรื่องของกฎของปาสคาลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ให้พวกเรานะคะไปทำแบบฝึกหัด สองข้อเหมือนเดิมนะคะ ส่งใน Google Classroom โอเคนะ ใครไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรนะคะ ครูก็จะเพิ่มเติมให้ในคลาสตอนที่พวกเราเรียนออนไลน์นะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปทบทวนนะคะ ให้พวกเราไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในหนังสือหรือว่าในคลิปที่ครูอ่านให้ลงไป โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน